ตอนที่333บัณฑิตน้อยหรือข้ายังงามไม่พอ ต่อจากนั้นลู่เหวินจวินกับพวกเจ้าหนูน้อยก็กลับมาหาหลินเว่ยเว่ย นางเห็นในโพรงถูกรมควันได้พอสมควรแล้วจึงดึงหญ้าแห้งเหล่านั้นออกแต่ก็ยังพัดควันเข้าไปด้านในอยู่ดี เจ้าหนูน้อยและลู่เหวินจวินก็คอยช่วยพัดอยู่ด้านข้าง พอแล้วหยุดพัดได้ เนื่องจากในโพรงเต็มไปด้วยควันทางเข้าออกอื่นๆก็ถูกปิดหากควันทางฝั่งนี้จางหายไปแล้วมีอากาศบริสุทธิ์ถ่ายเทเข้าไปแทน กระต่ายที่เคยมึนเมากับควันก็จะออกมาสูดอากาศข้างนอกทันที หลินเว่ยเว่ยตาไวมือไวนางรีบนำกระสอบมาปิดที่ปากโพรงไว้เพื่อรอรับเจ้าตัวน้อยมาถวายตัวถึงที่ผ่านไปไม่นานกระต่ายหิมะที่ตื่นตระหนกก็วิ่งเข้ามาในกระสอบตามคาดแต่ก็มีตัวที่หลุดรอดไปได้เหมือนกันพอลู่เหวินจวินเห็นจึงรีบวิ่งไล่ตามออกไปทันที เดิมทีเจ้ากระต่ายหมะก็ไม่ค่อยมีสติอยู่แล้วบนพื้นยังเต็มไปด้วยหิมะเท้าของพวกมันจึงลื่นไถลลู่เหวินจวินตามไปได้ไม่นานนักก็ตามทันเขาถอดเสื้อคลุมออกพลางกระโดดตะครุบมันไว้ทันที จากนั้นเขาก็ค่อยๆยื่นมือเข้าไปคลำหาและดึงขาของกระต่ายหิมะออกมาเมื่อคว้าขาของกระต่ายหิมะได้แล้วเขาก็ยกตัวมันขึ้นกระต่ายหิมะพยายามดิ้นสุดกำลังขาหลังของมันถีบเขาจนทำให้มือปวดไปหมดแต่เขาก็อดทนไม่ยอมปล่อยมือ555นี่เป็นตัวที่เขาจับได้ กระต่ายหิมะตัวนี้มีลำตัวยาวแค่ครึ่งหมีเท่านั้นขนก็ขาวดุจหิมะหากนำไปทำที่อุ่นมือให้ท่านแม่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว หลินเว่ยเว่ยสอนเคล็ดลับในการหาโพรงกระต่ายให้พวกเขาแม้จะมีแค่ประสบการณ์เมื่อครู่นางก็ปล่อยให้พวกเขาไปตามหากันเอง ส่วนเรื่องจะจับได้หรือไม่หรือจับได้กี่ตัวก็ต้องพึ่งโชคของพวกเขาเองแล้ว หลังจากสอนเคล็ดลับพวกเขาเรียบร้อยแล้วหลินเว่ยเว่ยก็เข้ามาหาเจียงโม่หานพลางฉีกยิ้มให้ไปเถิดเราไปชมบุปผากลางหิมะกันเมื่อวานข้ารับปากเจ้าไว้ เจ้ายังจำได้ว่ารับปากข้าไว้หรือเจียงโม่หานเหลือบตามองนางหลังเค้นเสียงดังฮืออย่างหยิ่งยโสออกมาแล้วเขาก็เริ่มเดินออกไป ทางนี้หลินเว่ยเว่ยเห็นเขาเดินไปในทิศทางตรงข้ามกับต้นดอกเหมยนางจึงรีบเตือน เจียงโม่หานหยุดนิ่งอยู่กับที่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปตามทางที่นางชี้หลินเว่ยเว่ยก้มหน้ากลั้นหัวเราะเวลาบัณฑิตน้อยหยิ่งก็ทำให้อดแกล้งไม่ได้แต่นางก็กลัวว่าจะแกล้งจนเขาโกรธแล้วต้องตามง้ออีก ในส่วนลึกของหุบเขาบนเนินเขาสูงแห่งหนึ่งมีต้นดอกเหมยกระจัดกระจายอยู่หลายต้น มันเป็นภาพที่งดงามดอกเหมยเพิ่งพลีบานเจือด้วยหิมะสีขาวแม้หลินเว่ยเว่ยจะเป็นคนหยาบกระด้างไม่เข้าใจศิลปะนางก็ยังคิดว่าภาพตรงหน้าช่างน่าตกตะลึงยิ่งนัก เจียงโม่หานเดินรอบต้นดอกเหมยพอเลือกมุมดีที่สุดได้แล้วเขาก็เริ่มนำอุปกรณ์วาดภาพออกมาหลินเว่ยเว่ยย้ายหินที่สูงประมาณครึ่งตัวคนมาที่ด้านหลังของบัณฑิตหนุ่มแล้วคลุมด้วยหนังผืนหนาอีกผืนหลังรอให้บัณฑิตหนุ่มนั่งลงแล้วนางก็ยังช่วยเขาฝนหมึกและผสมสีชาติ เจียงโม่หานคิดว่าฝีมือหมึกก็ดีอยู่หรอกแต่ชาติที่เจ้าผสมจะใช้ได้หรือทำชาติดีๆของข้าเสียของหมด หลินเว่ยเว่ยเห็นสายตาของเขาจึงรู้ว่าตนได้ทำให้เขาไม่พอใจอีกแล้ว นางจึงไปนั่งเงียบๆเป็นคุณหนูอยู่ด้านข้างแทน จู่ๆคนที่มักสนุกสนานเฮฮาอย่างนางก็เปลี่ยนเป็นคนเรียบร้อยเจียงโม่หานจึงรู้สึกไม่ชินเล็กน้อยและมักรู้สึกว่านางกำลังเก็บซ่อนบางอย่างเพื่อสร้างหายนะ เป็นอะไรเจียงโม่หานสวมถุงมือขนสัตว์แบบเปิดปลายนิ้วที่หลินเว่ยเว่ยมอบให้พลางพ่นลมหายใจไปที่ปลายนิ้ว จากนั้นก็จับพู่กันจุ่มน้ำหมึกแล้วเริ่มร่างกิ่งก้านต้นดอกเหมยลงบนกระดาษ หลินเว่ยเว่ยตอบเบาๆข้ากลัวจะรบกวนการวาดภาพของเจ้า ฝีมือการลงพู่กันของเจียงโม่หานดุจดั่งมังกรที่โผบินกิ่งก้านสาขาต้นดอกเหมยทอดยาวต่อกันอย่างพลิ้วไหวอยู่บนกระดาษเขายิ้มถ้าโดนเจ้าก่อกวนได้ง่ายข้าจะต้องแสวงหาความสามารถในการวาดภาพเพิ่มขึ้น ที่แท้ตัวนางก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับบัณฑิตหนุ่มเจ้าบอกให้เร็วกว่านี้หน่อยก็ได้ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็หยิบห่อขนมออกมาแล้วป้อนให้บัณฑิตหนุ่มก่อนจากนั้นค่อยหยิบมากินเองอย่างออกรส บัณฑิตน้อยเมื่อครู่ข้าฝนหมึกให้เจ้ามันเรียกว่าหงซิ่วเทียนเซียงใช่หรือไม่หลินเว่ยเว่ยถามด้วยความตื่นเต้น ข้าคิดว่าเจ้าเข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับหงซิ่วเทียนเซียงเพราะคำนี้หมายถึงหญิงงามที่คอยปรนนิบัติบัณฑิตเจียงโม่หานทำสองอย่างได้ในเวลาเดียวกัน หลินเว่ยเว่ยบิดตัวแล้วกระพริบตาใส่เจียงโม่หานทันทีหรือข้ายังงามไม่พอ เจียงโม่หานเหลือบมองนางแล้วทำราวกับไม่เห็นท่าทางแปลกประหลาดนั้นอยู่ในสายตาหากไม่ใช่เพราะเจ้าขาดความเข้าใจในรูปร่างหน้าตาของตนเช่นนั้นก็คือเข้าใจมาตรฐานของคำว่าหญิงงามผิดไป ระหว่างนั้นดอกเหมยสีแดงก็เริ่มถูกแต่งแต้มบนกิ่งไม้ภาพนี้คือต้นดอกเหมยกลางหิมะไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบภาพหรือด้านความรู้สึกเจียงโม่หานก็พอใจทั้งสิ้นขอแค่อารมณ์ดีความรู้สึกที่ได้จากภาพก็จะต่างกันออกไปภาพนี้เขาจะเก็บไว้เอง หลินเว่ยเว่ยเอานิ้วจุ่มสีชาดแล้วนำนิ้วไปวางไว้เหนือภาพก่อนจะพูดขู่ว่าพูดมาข้าเป็นหญิงงามหรือไม่ถ้าคำตอบทำให้ข้าไม่พอใจก็จะทำลายภาพวาดของเจ้าฮือฮือ เจียงโม่หานมองนางด้วยความเหนื่อยหน่ายและเหลือบมองนิ้วของนางบนภาพอีกครั้งก่อนจะพูดอย่างหดหู่ว่าแม้เจ้าจะไม่ใช่หญิงงามตามที่กล่าวขานกันเอาไว้ทว่าในใจของข้าไม่มีใครมาแทนที่เจ้าได้เช่นนี้พอใจเจ้าหรือยัง หลินเว่ยเว่ยอดไม่ได้ที่จะยกยิ้มมุมปากแต่แล้วนางก็ยังทำปากแข็งพอได้ใครใช้ให้ข้าเป็นคนใจอ่อนละวันนี้พี่สาวจะยกโทษให้เจ้าสักครั้ง ระหว่างพูดนั้นนางก็กำลังดึงนิ้วกลับมาทว่าสีชาดที่เยอะเกินไปได้หยดลงบนกระดาษสีขาวภายใต้แววตาแสนหวาดกลัวของหลินเว่ยเว่ย ข้าไม่ได้ตั้งใจหลินเว่ยเว่ยรู้ว่าตนก่อเรื่องอีกแล้วน้ำตาของนางจึงเริ่มก่อตัวนางก้มหน้าลงแล้วทำท่าทางของคนสำนึกผิดที่กำลังยอมรับการลงโทษ เจียงโม่หานถอนหายใจเฮือกใหญ่หลังจากลูบศีรษะนางเบาๆแล้วเขาก็เริ่มจุ่มพู่กันลงในสีชาดเพื่อวัดแผ่นหลังของหญิงสาวในชุดคลุมสีแดงไว้บริเวณที่เปื้อนหยดชาติณนอพร้อมกับรอยเท้าจางๆบนหิมะ นี่คือฝีมือของเทพเซียนทำให้อดประหลาดใจไม่ได้ส่วนลึกของหุบเขาณป่าดอกเหมยปรากฏหญิงสาวชุดแดงที่ดูเงียบเหงาคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ท่ามกลางหิมะนางเป็นยอดฝีมือจากยุทธภพหรือเป็นเทพเซียนในหุบเขากันแน่มันเพิ่มความลึกลับให้แก่ภาพวาดนี้ทันที หลินเว่ยเว่ยเอามือไปถูกับหิมะเบาๆข้าจะไปเด็ดดอกเหมยสักหน่อยเอาไว้ให้ท่านแม่กับน้าเฟิงตกแต่งห้อง น้อยครั้งที่เจียงโม่หานจะเห็นเด็กน้อยกลายเป็นเด็กดีเช่นนี้แม้จะตอบรับสั้นๆทว่าในแววตาของเขาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ดอกเหมยท่ามกลางหิมะหรือทิวทัศน์จากหิมะเหล่านี้ทำให้แรงบันดาลใจของเจียงโม่หานพรั่งพรูเขาจึงวาดภาพต่อได้อีกหลายภาพ ส่วนหลินเว่ยเว่ยกำลังเก็บหิมะบนดอกเหมยใส่โถพูดกันว่าเจ้าสิ่งนี้สามารถนำไปชงชาได้และจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกเหมยด้วยเหล่าปัญญาชนเป็นคนมีรสนิยมด้านความสวยความงามตอนนี้บ้านนางมีบัณฑิตถึง3คนบางทีพวกเขาน่าจะชอบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นนี้มาก หลินเว่ยเว่ยลองชิมหิมะที่อยู่บนดอกเหมยคำหนึ่งแต่แล้วก็ต้องมุ้ยปากด้วยความขยะแขยงจืดสนิทยังอร่อยสู้น้ำจากมิติน้ำพุวิญญาณไม่ได้เลย